สวัสดีครับอาจารย์สุรเดชเล็กแจ้งครับเรามาเติมข้อหารืออีกสักหนึ่งข้อหารือครับ กรณีการขอคืนเงินค่าอากรสแตมป์จากการขายทอดตลาด ขอคืนยังต่อที่ขอคืนอากรสแตมป์นะเรามาสองข้อหารือแล้วข้อหารือนี้ก็ยังเป็นการขอคืน อากรสแตมป์นะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูกันครับ นายอซื้อที่ดินครับ นายสอเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์จากการขายทอดตลาด โอ้เยอะนะ82ล้านครับ อ่านไปพร้อมกันเนาะ เห็นยังครับมันเป็นการเก็บภาษีที่ซ้ำซ้อนของกรมที่ดินกับกรมบังคับคดี คำพิพากษานะคำวินิจฉัยของกรมสรรพากรก็เลยออกมาว่าการขายทอดตลาดที่ดินครั้งนี้ที่มีบริษัทสอเป็นลูกหนี้ตามคำพิพากษาถือเป็นผู้มีกรรมสิทธิ์และเป็นที่ดินมีไว้ประกอบกิจการเข้าลักษณะเป็นการขายอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นการการค้าหรือหากำไร อยู่ในบังคับที่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะตามมาตรา 91/2 แห่งประมวลรัษฎากรประกอบกับมาตรา 4 วงเล็บ 5 แห่งพระราชกฤษฎีกาออกความตามในประมวลรัษฎากรว่าด้วยการขายอสังหาริมทรัพย์ เห็นไหมครับได้รับยกเว้นไม่ต้องเสียอากรสแตมป์ตามตรงนี้ครับในตราสาร 28 ตราสารที่ 28 คือเป็นเรื่องของใบรับครับ ไปดูบัญชีท้ายเหมือนเดิมได้นะครับตราสารที่ 28 เรื่องใบรับ ได้รับการยกเว้นนะไม่ต้องเสียตัวที่1ครับตัวที่2นายอเป็นผู้ชำระ ซึ่งพนักงานบังคับคดีได้กำหนดเห็นไหมครับให้มีเสียไปแล้ว จึงมีสิทธิ์ขอคืน อากรสแตมป์ที่เสียไปโดยไม่ต้องเสีย เห็นหรือยังครับตัวแรกบอกว่าได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียอากร ตัวที่2ครับบอกว่าที่เสียไปแล้วขอคืนได้ เอานี่นะเป็นไงอ่านแล้วน่าสนใจใช่ไหมครับอ่านแล้วแสดงว่าไอ้ที่เสียเนี่ยก็ไม่ต้องเสียครับไอ้ที่คาดว่าจะโดนซ้ำซ้อนก็ไม่ต้องซ้ำซ้อนเพราะมันเป็นการได้รับการยกเว้นภาษีธุรกิจเฉพาะเป็นข้อหารือที่น่าสนใจในปี 62 ลองไปอ่านดูอีกทีนะครับวันนั้นกรมบังคับคดีกับกรมที่ดินจะเก็บ2ทีกับเราเนี่ยมันได้ไหม ไปอ่านเต็มๆนะตราสารที่ 28 เรื่องใบรับครับได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียอากรสแตมป์เห็นไหมครับ โอเคเราไปดูอีกสักข้อหารือหนึ่งครับ ชำระอากรเป็นตัวเงินแทนการปิดอากรสแตมป์ เกินกำหนดเวลาครับ เป็นตัวเงินนะไม่ได้ปิดสแตมป์จำได้ใช่ไหมมันมีสแตมป์แบบปิดทับกับแบบตัวเงินเป็นติดทับก็คือซื้อเป็นดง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 มาแล้วติดถูกไหมเป็นตัวเงินก็คือไปหาเจ้าหน้าที่แล้วก็เขียนเป็นตัวเลขออกมาแล้วก็มาติดทับ โอเคนะ ประกาศธนาคารเช่าซื้อครับ ยื่นคำร้องของงด อ่านกันนิดนึงดีกว่า เห็นไหมมีการหลงลืมดูดีๆนะเนี่ย พอหลงลืมปั๊บทำอะไรครับทำให้ต้องรับผิดชอบค่าปรับอาญาเงินเพิ่มอากรจำนวน เยอะเลยครับ เราก็เลยมาทำเรื่องครับ เพราะนั้นเจ้าหน้าที่สรรพากรก็เลยวินิจฉัยมาให้ครับว่ากรณีที่ธนาคารคือผู้ให้เช่าธนาคารเป็นผู้ให้เช่าครับได้ทำสัญญาเช่าซื้อรถยนต์แก่แต่ละคนเนาะก็ว่ากันไปครับ เข้าลักษณะตราสารที่3เห็นไหมตราสารประเภทที่3ไอ้ตราสารประเภทไหนมีทั้งหมดกี่ตัวนะ28ลักษณะไปดูในที่บัญชีท้ายเนาะบัญชีอากรสแตมป์ครับ ธนาคารมีหน้าที่ต้องชำระเป็นตัวเงินแทนการปิดสแตมป์ภายในเห็นไหมครับมันก็บอกมาอยู่เนาะชัดเจนก็คือภายในวันที่7ซึ่ง เมื่อความจริงธนาคารชำระอากรภายใน15วันนับตั้งแต่วันที่ปิดคือวันที่7เนี่ยจึงอนุมัติให้ธนาคารเสียอากรเพียงอากรตามอัตราบัญชีท้ายโดยไม่ต้องเสียเงินเพิ่ม ก็ใจดีเนาะก็คือต้องติดภายใน15วันนะครับเราสามารถทำได้ภายใน15วัน เพราะฉะนั้นในเคสนี้ก็ปลอดภัยไปไม่ต้องเสียเงินเพิ่มอ่ะเนี่ยเอาไว้ท่านอ่านครับบางทีท่านเขาเรียกอะไรพอเราไปนั่งอ่านข้อกฎหมายเงินเพิ่ม2เท่า5เท่าเฮ้ยมันต้องเสียตลอดหรือไม่ต้องเสียหรือยังไงพอเราหาข้อหารือมาดูปั๊บเนี่ยมันจะเข้าใจชัดขึ้นครับอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกสักตัวเนาะ อันนี้ก็น่าสนใจ ผมหาข้อหารือที่มันแปลกๆมาเพื่อให้ท่านเห็นภาพแล้วบางทีมันมีคำสั่งเพิ่มเติมหรือมาตราเพิ่มเติมเนี่ยท่านจะได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นลองอ่านนะครับอันนี้เป็นของปี59ครับใช่ไหม ของ60ครับแต่ให้อ่านคำสั่งตอนปี59ด้วยนะครับป 153/2559 ครับ ลองอ่านนิดนึงครับ เห็นไหมคำถามคือก็ถามอะไรครับว่าสัญญาต้นแบบเนี่ยเป็นสัญญาจ้างทำของไหม แล้วสัญญาเนี่ยเฉพาะงานเนี่ย ของ A และ B เนี่ยมีหน้าที่ต้อง เสียอากรสแตมป์หรือไม่อย่างไร เพราะอ่านลักษณะของงานทั้งหมดแล้ว บางทีเราเนาะเราก็ไม่เข้าใจว่าอย่างที่ผมบอกไงว่าอันนี้เป็นตราสารฉบับที่1ตราสารที่1ถึงตราสาร28มันเป็นตราสารที่ไหนนะไม่เนาะมันเป็นหรือไม่มันใช่หรือไม่ถ้าเป็นแล้วคนในช่องที่3เห็นไหมเป็นผู้มีหน้าที่เสียภาษีช่องที่2บอกตัวเลขที่ท่านต้องชำระถูกไหมครับบอกวิธีการคำนวณภาษีว่าเท่าไหร่ คำตอบ กรมสรรพากรมาแล้วผมก็เลยไฮไลท์ให้ท่านเห็นชัดๆว่าสัญญาลักษณะนี้เห็นว่าเห็นไหมคู่สัญญามุ่งประสงค์ถึงความสำเร็จของงาน แต่คู่สัญญาจะยังไม่ได้กำหนดชิ้นงานที่จะทำและยังไม่ได้กำหนดจำนวนสินจ้าง การกำหนดชิ้นงานที่จะทำในแต่ละครั้งขึ้นอยู่กับดุลพินิจและการตัดสินใจของบริษัท ยากเนาะที่เราจะ แน่นอนในเรื่องต้นแบบเห็นไหมครับดังนั้นสัญญาแบบนี้จึงเข้าลักษณะเป็นสัญญาที่กรณีที่คู่กรณีฝ่ายหนึ่งตกลงรับจ้างทำงานสิ่งใดสิ่งหนึ่งสำเร็จอีกฝ่ายหนึ่งในการรับจ้างสัญญาตรงนี้ก็เลยเข้าลักษณะของเป็นสัญญาจ้างไหมเข้าครับเป็น ลักษณะของสัญญาจ้างทำของตามมาตรา587แห่งประมวลรัษฎากรนะครับไม่ใช่แห่งมวลแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและแพ่งและพาณิชย์ครับตามมาตรา587สัญญาจ้างทำของครับ เมื่อทุกฝ่ายได้ลงลายมือ ก็ถือเป็น เห็นไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้แค่ถามว่ามันเป็นสัญญาต้นแบบเป็นสัญญาจ้างทำของไหมลักษณะที่เห็นเมื่อกี้ทั้งหมดเนี่ยในข้อตรงนี้เราจะเห็นว่ามันคือสัญญาจ้างทำของครับ ก็เลยมาต่อว่าแล้วอย่างนี้จะติดอากรสแตมป์อย่างไรเนาะ เราก็มาดูกันต่อครับ สัญญาจ้างของทำของเป็นสัญญาตาจ้าง ตาสารที่4ครับถูกต้องตาย่างตาสารที่4เกิดจ้างทำของครับในบัญชีอัตรา อากรสแตมป์ครับ พอมันยังไม่กำหนดสินจ้างที่แน่นอนปั๊บเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าจะต้องมีจำนวนเงินที่ไรที่ต้องชำระกันเนาะ ลักษณะนี้ กรมสรรพากรก็บอกว่าให้ประมาณการสินจ้างตามสมควร ก็คือเดามาว่าตอนนี้เท่าไหร่พอเท่าไหร่เสร็จปั๊บเราก็เอาไปเสียก่อน เห็นไหมครับ และวันหนึ่งที่เราทำงานมาถึงตรงกติกาเนี้ยมันถึงตัวเลขที่เราเสียแล้วมันมีเพิ่มเติมก็ให้เอาไปเสียในส่วนที่เพิ่มเติมในแต่ละครั้งแต่ละครั้ง แต่ถ้าเราประมาณการแล้วมันสินจ้างมันสูงก็ขอคืนได้ตามมาตรา122แห่งประมวล เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นในสิ่งที่ตรงนี้มันก็เป็นถ้าเรามองภาพรวมเนาะก็จะประมาณว่า ถ้ามันไม่กำหนดราคามาก็คุยกันอะแล้วประมาณตัวเลขมา สมมุติว่าประมาณตัวเลขว่าสัญญาจ้างตรงนี้จะเกิดขึ้น100ล้านก็เสียตามอากรสแตมมา พอถึงเวลาปั๊บมันสูงหรือมันต่ำกว่า100ล้านล่ะถ้ามันสูงกว่าถ้ามันยังมีสูงกว่านี้ท่านก็ไปเสียเพิ่มในส่วนที่ตอนมันถึง100ล้านปั๊บส่วนที่เกินปั๊บท่านก็เอาไปเสียเพิ่มแต่พอมันจบสิ้นสัญญาปั๊บมันไม่ถึง100ล้านท่านก็ไปขอคืนตามมาตรา122เห็นไหมครับไอ้นี้เราก็ไปอ่านเราไปเทียบเคียงกับข้อ5ข้อ6ของประกาศที่อะไรครับ153/2559เรื่องการเสียอากร ตามสัญญาเช่าในเรื่องของสัญญาจ้างต่างๆที่ออกตอนปี59ครับ ชัดเจนนะครับเดี๋ยวเรา มีตัวอย่างอีกไหม หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันอีกทีใน section ในคลิปถัดไปคลิปนี้ผมต้อง ขออนุญาตจบข้อหารือที่เอามาให้ท่านเห็นภาพได้ชัดขึ้นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเป็นตัวสรุปครับสวัสดีครับ